สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลาง ชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา วันนี้จะมาเล่าถึง วิธีเอาชนะคนขี้อิจฉา ไม่ต้องเสียเวลาแก้แค้น เชื่อว่า ไม่ว่าใคร ก็คงต้องเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับคนแน่นอน โดยเฉพาะคนขี้อิจฉา แต่จะมัวให้มานั่งเครียดกับคนพวกนี้ ก็ชวนให้เสียสุขภาพจิตเสียมากกว่า แม้ว่าคนขี้อิจฉา จะเป็นคนจำพวกนิยมชอบพูดจาส่อเสียด ใส่ร้ายให้คนอื่น หรือตัวเราเสียหาย แต่การที่คุณจะลดตัว ลงไปเถียงหรืออธิบายความจริงแก่คนหูเบา ก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น เพราะคนพวกนี้มักจะมีนิสัยชอบเถียงข้างๆคูๆ จุดประสงค์ของเขา ไม่ใช่การสืบหาข้อเท็จจริง แต่เป็นการต้องการเห็นคุณแย่ลง พวกเขาจะได้รู้สึกดีขึ้นกับตัวเองขึ้นมาอีกหน่อย เนื่องจากคนที่เห็นคุณค่าตัวเองต่ำ มักจะใช้วิธีหาทางทำร้ายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น การไปโต้เถียงกับคนแบบนี้ จึงไม่มีวันจบ แต่การไปโต้เถียง จะทำลายความสงบใจของคุณเอง ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้ เพราะเสียประชากรดีๆ ให้กับฝ่ายอธรรม คนดีๆอย่างเราจึงต้อง ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ ขอให้จำไว้เสมอว่า คนขี้อิจฉา เป็นคนน่าสงสาร เพราะต่อให้ชีวิตดีแค่ไหน ก็หาจุดที่พอใจไม่เจอ บางคนมีด้านมืด บอกใครไม่ได้ จึงพยายามสร้างจุดเด่นเพื่อกลบปมด้อย เพราะตีค่าตัวเองต่ำ จึงพยายามทำตัวเองให้สูงส่ง และมักเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นคนอื่นมีของที่ตนเองขาด คนขี้อิจฉามักชอบเปรียบเทียบ และเสพติดการแข่งขัน มักจะรู้สึกดีเมื่อได้อยู่เหนือใคร บางคนใช้ความมั่นใจปิดบังความอ่อนแอ เพราะความกลัวพ่ายแพ้ จึงกล้าแลกทุกอย่าง แต่สุดท้ายคนขี้อิจฉา ก็ไม่เคยได้ดีกว่าใคร เพราะยิ่งอยากชนะก็ยิ่งแพ้ และวันนี้ เรามีหลักคิดที่เป็นกฎจักรวาล หรือธรรมะที่จะช่วยคุณได้ หนึ่ง อย่าลืมว่าคนที่อิจฉาคิดร้ายเกลียดชังคนอื่น ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้ว ใจที่รุ่มร้อน เครียดกังวลนั่นแหละ คือนรก เคยได้ยินไหม สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ นี่เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องที่สุด การอิจฉา เกลียดชังคนอื่น จึงเป็นการลงโทษคนคนนั้นอยู่แล้ว กรรมเห็นทันตา อย่าไปคิดแก้แค้นเขา ให้กฎแห่งกรรมจัดการดีที่สุด เพราะถ้าคุณตอบโต้ในทางร้าย มันจะเป็นกรรมของคุณด้วย สอง ข้อสำคัญคือ คุณอย่าถูกคนแบบนั้น ลากไปลงนรกในใจกับเขาด้วย คุณต้องอยู่บนสวรรค์ในอกของคุณ โดยไม่ยอมลงไปทุกข์กับพวกเขาด้วย แม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าคุณลดความสุขและความสงบของใจ โดยมีความทุกข์เพิ่มขึ้น เพราะคนเหล่านั้น แปลว่าเขาชนะ ความหมายว่า เรามีหน้าที่แค่ดูแลจิตใจของเรา ให้มีความสุขเสมอร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ลุ่มหลง ไม่เครียด ไม่กังวล อย่าลดความสุขตนเอง ใครพูดอะไรมา ก็ไม่กระทบกระเทือนจิตใจคุณทั้งสิ้น เหมือนมีเกราะกำบัง คนที่อิจฉาเกลียดชังคุณ จะยิ่งปี๊ด เพราะเรื่องที่เขาทนไม่ได้ คือเห็นคุณมีความสุข มีคำกล่าวว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุด คือคุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพราะการที่คุณรุ่งเรืองขึ้น ดีขึ้น มีความสุขขึ้น คนขี้อิจฉาจะทนไม่ได้ ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ยิ่งรุ่มร้อนในใจมากขึ้น เหมือนตกนรกทั้งเป็น น่าสงสาร แต่เรื่องที่เขาจะสะใจคือ ร้อนใจเหมือนกับเขา เรายอมได้หรือ ที่จะให้เขาสะใจ สาม ลงมือทำบางสิ่งที่ป้องกันตัวคุณเอง การไม่ยอมให้น้ำลายคนอื่น มาเป็นยาพิษในใจคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณยอมเป็นผมเช็ดเท้าให้คนอื่น ให้ไตร่ตรองอย่างดี ในการที่คุณจะได้ทั้งสองอย่างคือ หนึ่ง มีเกราะป้องกันจิต ที่ไม่ให้ตัวเราคิดลบ และทุกข์ไปกับคนที่คิดร้ายด้วย สอง มีมาตรการป้องกันตัวของเราเอง เพราะเราต้องเป็นคนฉลาด มีไหวพริบในโลกใบนี้ สรุป ความสุขทั้งมวลของคุณ คุณเป็นคนควบคุมทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความสุขอยู่ในใจของคุณเอง อย่าลดตัวไปตอบโต้กับคนชั่ว ด้วยวิธีการแบบเดียวกัน เพราะเขาจะเก่งกว่าคุณ ในวิธีการต่ำๆแบบนั้น สาธุ